สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการเฟิร์สบัตนะ อ่า อันนี้เรามาอยู่ใน Payday The นะฮะ ต่อจาก part ที่แล้วที่ผมไม่ได้ทองนะครับผม
สมาชิกครับสมาชิก
มันก็เลยแค้นนะฮะ แล้วก็มีสมาชิกนะฮะ นี่ฮะ ตามด้านล่างเลยนะฮะ อะไรพีเพพนะฮะ พี่เมฟหรืออะไรช่างแม่งฮะลืมชื่อไปแล้ว
พีเพศ
เวทไอ้บ้า
แล้วก็โซเนสอะไรโลโซแม่งช่างแม่งเลยฮะ แล้วก็เลสไลเซอร์นะฮะ อ่า
สวัสดีครับเขาและที่สัมภาษณ์โทษทีกดผิด
อ่า ตอนนั้นแม่งโดนระเบิดควันนะฮะอ่า
ไอ้เกรียน
เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ ไม่ต้องมาเสียเวลานะฮะ
เสียเวลาปะเมื่อกี้พูดไปประมาณหนึ่งนาที
เออ
ใช่ครับ คราวนี้นะฮะ เราต้องเอาให้ได้ฮะกูเริ่มแล้วกูไม่ต้องปรับอะไรแล้วฮะ
โอ้ my god
บ้านใครวุ่นวายวะ
เสียงมันยุ่งเหยิงมาก
บ้านใครฮะ บ้านใคร
ว่าเราไม่มีว่าเรามีกำลังเงียบอยู่
อะไรนะ
อ้าว
อะไร
เลดเลดเลเซอร์หาย
เฮ้ย
อ้าว
หายจริง
เปล่าหลุดแป๊บนึง
โธ่ นายไม่เจ๋งเลย
โธ่ทำไมเครื่องนายเป็นอย่างเงี้ยเลเซอร์
จากจุง
ขนาดว่าเครื่องนี้
อย่าให้เปลี่ยนอย่าอย่าให้เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์แล้วกัน
ขนาดขนาดขนาดเครื่องไอเนสกากกว่า
เครื่อง
ไม่ยังยังมึงยังกากกว่าเครื่องไอเนสอีกเหรอ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ยเนสอย่าเพิ่งกดนะเว้ย
เฮ้ยเออมาละ
หืม
รอรอไอ้น็อตก่อน อ่านะ
อืมคุณน็อตนี่เน็ตแรงปี๊ดเลย
อย่างนั้นผมเน็ตผมก็เทพแล้วกัน
ไว้พี่เด็กว่ะ เดลกาเฟ่โลก
โจยหนู
นายปั๊มตอนเช้าทุกวันใช่ป่ะ ปั๊มทุกวันอ่ะ
เฮ้ยเราก็เป่าเอาเป่าเลือกเลย
เดี๋ยวไอ้น็อตมันจะเป่าเลือด
โอ้ยกดผิด
เดี๋ยวเลเซอร์จะเป่าเลือดไป
เอาของเล่นป่ะ
เอาเลยเอาเอาละ
เอาดิ
ไม่เอาอ่ะ
เอา
อ่าแล้วฮะ กดเลยฮะ เริ่มเลยฮะ จะได้ไม่ต้องรอ กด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 
ไอเนทก่อนครับไอคุณเนทก่อนครับ
ครับ
กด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 
ไอคุณเนทก่อน
เออเออ
อ่า แล้วก็มาเริ่มกันสักทีนะฮะ เนื่องจากที่เรามา
ขอโทษ มันอยู่ไหนยาย
ชอบขัดนะฮะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
ได้คีย์บอร์ดแล้วเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาแล้วแบบนึง
นั่น
คลิปนี้ไม่ค่อยมีเสียงพูดก็ขออภัยนะครับผม
ต้องมีเด็
เพิ่งตื่น
ไม่เพิ่งตื่นฮะนี่ไม่จะนี่มันจะเที่ยงแล้วฮะยังมาเพิ่งตื่นอะไรแม่งบ่ายแล้วมั้ง
เที่ยงอะไรจะเย็นแล้วไอ้บ้า
จะเที่ยงหายจะห้าโมงแล้วเนี่ย
เออ
แกเราเดี๋ยวเราไปหาตัวส้มแล้วเราเห็นแล้ว
ไง
ไปทุบคุณยาม
กดเลยเปล่า
สามสองหนึ่งกด
นี่นะ
ล่อมาเรียบร้อย่
นี เอาคนละนัดไปเลย หยุดหยุดใครต้องหยุดมึงต้องหยุด
แม่
เฮ้ย
ยาวแค่นี้เหรอ
มันวิ่งไปแล้ว โอ้ยมีอะไรก็เกรงใจมาแก้แค้นคืนออกจาก
เฮ้ยหมอบ
เรียบร้อย
คลิปที่
หมอบลง
แล้ว กู ไม่
ได้ทอง
อยากเฟลเหมือนคลิปที่แล้ว
กรุณามาเอาตัวไม้ด้วยครับ
ฮะ
ก็ให้พี่ให้พี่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 เพไปเอาเดียว
เอ้ย
อีเพก
เออพี่เพพนะครับ
อะไร
ใครเปิดทีวีวะ
ไปเปิดอนิเมะวะ ไปเลยไปเลยไปเลย
กดดิ้วกดดิ้วกดดิ้วเลย
ถ้ามีเสียงกล้องอะไรก็ขออภัยนะ
ขึ้นไปเอาถังนี้ครับ
เอายังไม่มีใครขึ้นไปเอาถังอีกเหรอ
ไม่มีบอกให้ขึ้นมา
โถ่ไอ้เกียน้
โอ ไม่ คอยดูเถอะ
จะมาเลยครับแป๊บนึง
พวกแกต้องเจอ
เอาถังหมด
ข้าจะแก้แค้น
บ่นอะไรนักหนาฮะหืม
คืน
โอเคครับ
ไปไปจัดการมันเอ๊ะไอตัว
ข้าจะแก้แค้นให้พ่อข้า
ไอตัวข้างบนนี่
พ่อนายอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
เออ
พ่อข้าไปต่างจังหวัด
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สนี่นี่นี่
ฮะ
เอ็ม เค
ไหน เออแม่งเท่ดีอะ เหมาะกับจอมโจรอะ
ไปเดี๋ยวเราอยู่ข้างบนได้ไม่เป็นไรให้
ตัวในตัวในอะไรฮะ
เข้ามา อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย
มาปืนซองเลยอะปืนซองเลยเนาะปืนซองเลยอะพี่พี่ฮะ
อุ๊ย
พี่ฮะพี่ฮะ เรามาคิดบัญชีคืนกันดีกว่านะ
อะไร
ทางซ้ายพี่เทพ
อะไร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 
สอยอะสอยคืนให้สอยมึงจะมาหกล้มทำไมหน้านี้
เฟิร์สข้างหลังมีตัวประกันวิ่งไปอ่ะดูให้หน่อย
เฮ้ย หยุด หยุด
ตัวประกันไหนไหน นั่งสินั่งนั่ง
อยู่เฉย
จะทำกองให้
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ๆมึงยืนทำอะไรอยู่ฮะทำไมไม่ยิงฮะ
อย่าเข้ามานะ นี่คือการปล้น
ยิงเลยครับยิง
เน็ตโลโซนะเน็ตโลโซมานั่งอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรครับผม แม่งนั่งกล้องวงจรปิด เน็ตเน็ต
โอ
เน้ทครับ
ย
เน็ตไปไหนยายเรียกปะ
ใส่ยายเรียก
เฮ้ยมันยังเหลือกล้
เฮ้ เฮ้ยช็อตช็อต
ไหนวะ
โอ้
โชคโชคดีด้วยคนน็อต
รู้ชะตากรรมแล้ว
ไอ้เฟิร์สข้างหลังโอ้โห
ข้ากำลังช่วย
โอ้โหโอ้โหเออสองตัวระวังด้วย
ไม่กลัว
โอ้นั่นโล
หลับไปแล้ว
พี่เอาตรงนั้นให้รอดเดี๋ยวข้าช่วยเจ้านี่ก่อน
ไปซ่อมดิวด้วย
อุ้ย
เปิด
พี่เพพ
อุ้ยอุ้ย
บัตรเนี่ย
ระวัง
เปิดบัตรไปซ่อมดิว
โอ้ my god โอ้ my god เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อย่ายอมแพ้
เฮ้ยใครมาช่วยก่อนเอาสตังค์หน่อย
เอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เออเออ
ซ่อมดิวซ่อมดิว
โอเคโอเค
เอ็มเจ็ดเก้าไปแล้ว
เดี๋ยวเลเซอร์ยิงหน้าประตูเลย
ยิงโยยิงโย
ในที่สุดเราก็ต้องพักลูซี่มาใช้
ขอไปคลิปนี้ที่มีเสียงใครวุ่นวายก็ไม่รู้เสียงบ้านใครเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้ว
เอาเหรอ
อยากจะรู้จังนี่ไม่เสียงงานสังสรรค์บ้านใคร แม่งสังสรรค์เกินไป ฮัลโหล
อู้ ตอนนายจะต้องโดนฆ่า นาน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 ผ่านหน้าผ่านตาผ่านหน้าผ่านตาผ่านหน้าผ่านตา
นี่นะ อืม เรามาแก้แค้นนะฮะ
เนทครับ
นี่เน็ตบอล
เนทครับ
โอ้ยเวลเก้าห้า
คุณเนทครับเขาจะเริ่มกันแล้วนะครับ
ฮัลโหลเน็ต ฮัลโหล
ใส่ไปแล้ว
ฮัลโหล
ไม่มีคนอยู่เลย
เนทครับ
ฮัลโหล
ตอนไหนเหรอตอนไหนเหรอเออหัวแตกไป
เรียบร้อยแล้ว
เขาไปสู่สุคติแล้วครับผม
คุณเนทนี่มาเอาเวลฟรีนะเนี่ย
อะไรวะเสียงใครวะ
เท่า เท่าที่ผมเดานะน่าจะเป็นบ้านในเนสแหละ
โอ้ย เฮ้ยเฟิร์สไม่ได้ยินเหรอเฟิร์ส
เฮ้ยบอสเซอร์บอสเซอร์
ไหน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 
หน้าประตูหน้าประตู
ตอนไหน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 
ยิงตูดเรียบร้อยตาย
เออ
โดน
โดนโดนโดนตุ๋ย
โอ้ยตอนไหนเดี๋ยวข้าจะ ลอยมันเอง
ใครมาเล่นวอลฮันเดอร์แถวนี้วะ
เออเออ
ใช่วอลทันเดอร์อะไรมันเนี่ย
ไม่ไม่เห็นสนุกเท่า Warframe ใช่ไหมเฟิร์สบัต
ใช่ ใช่
โอ้โปรโมท Warframe จัง่นะ
ใช
โปรโมทซูโมตอนนะ ได้ได้จริง
โปรโมทแบบ แบบคนละเกมกันเลยอะไรเงี้ย
เฮ้ยสไน
ข้าสอยเอง เร็วพี่เทพ
อะไรชื่อเรียกชื่อให้มันถูกๆหน่อย
<laughs> พี่เพก
พูดอะไรฮะ
คุณเนทครับคุณเนท
พูดอะไรฮะ พูดอะไรฮะฮะ
คุณเนทครับ
จะเอาหัวพี่เพกนะฮะเปิดบัตรด้วยฮะ
เขาจะเริ่มกันแล้วครับ
เปิดบัตร
ข้าคือ
คุณฟังครับคุณ
อะไรวะ
เปิดบัตร
มาดูคุณคุณคุณเนทก่อนดีกว่า
ไอ ไอเยี่ยนไอ
อ๋อเขากำลังนั่งเล่นเล่นเล่นคอมนะฮะ
คุณเนทครับ
อุ้ยอุ้ยแน่นชุดแน่นชุดข้างหน้าโอ้โหย
ถ้าคุณไม่เข้ามาห้านาทีนี้ผมจะให้คนอื่นเข้ามาแทนแล้วนะครับ
โอ้แน่นชุดเต็มเต็ม
ฮัลโหล
โอ้ยเบื่อเตอร์
โอ้ยบอสเซอร์บอสเซอร์
บาวเซอร์ใครว่าบาวเซอร์
ตาย บูเซอร์บาวเซอร์
เออไปเร็ว
เปิดแล้ว
มันเปิดแล้วด้วยไม่ยาพี่เนี่ย
ไม่
เปิดเป็นไงเฟิร์ส
เอาไงดีล่ะครับผมไงวันครับไงครั้งนี้ผมต้องเอาทองให้ได้
จะเตะจะเตะมันออกหรือว่าจะเอาคนอื่นเข้ามา
เออ
เอาคุณสุโขยแมนอะ
งั้น งั้นก็ได้ครับผมแล้วตรงนี้เราต้อง ต้องเตะเตะออกแล้วครับ
เอา
เตะมัน
ผม
เออ
ออกเลย
ไปมันออกไปเลยไอเด็กเกรียนน่ะ ตบหัวแม่งเลย
ไปแล้วฮะ
เดี๋ยวขอเชิญครับ
ไปเรียกมากันเลยครับผม เราก็มาพบกันการกันกันดีกว่าฮะ
เรียกนายเป๋ามาเลย
เรียกเป๋าก็ได้ฮะเป๋าไฟแดง
ไอ้เป่าไม่ว่างอะเอาคนอื่นเข้ามาแทน
เร็วๆครับผม
แล้วก็เอาเอาคุณเนทออกจากเออกาลิน่าเลยครับไม่ไหวแล้วครับบาน
ใช่แล้วครับผมงั้น คุณจะเห็นเกมหรืออะไรสักแป๊บนึงครับผม ผมต้องเอาเน็ตออกไปก่อนนะครับ เพราะเสียงมันแบบ ไม่ไหวแล้วฮะ บายบายครับผม
เออ
เงียบกิ๊บขึ้นมา
มาแล้วมาแล้ว
เงียบกิ๊บขึ้นมาทันใด อ่าตะกี้คลิปไม่ตัด
เปิดบัตรเปิดบัตรมาวางถังครับเปิดบัตร
ผมขออภัยนะฮะที่คลิปที่ตัดตะกี้นะครับผมอ่าแล้วก็มาเริ่มกันใหม่นะตั้งแต่ตรงนี้นะครับผม
ไปวางถังครับไปวางถัง
ตะกี้ อ่าตะกี้ผมไปเตะไอ้เน็ตโลโซมานะครับผม เพราะว่าเขา
แล้วตกลงจะเอาทองกันไหมเนี่ย
เขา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  เขาเอ่อ ไปทำธุระที่อื่นนะฮะผมก็เลยต้องเตะเขาออกไปนะครับผม ก็เลยต้องหาคนมาแทนนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยากได้ทองต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ บอกไว้เลยถ้าคลิปลงแสดงว่าได้ทองถ้าคลิปไม่ลงแสดงว่าไม่ได้ อืม
คุณบัตรครับนี่ปรับปรับเป็นแบบว่า
ก็
friend only หรือว่าปรับเป็นแบบ
โอ้โห
private ครับ
อ๋อผมไม่ได้ให้เอาคนอื่นมาให้แต่เพื่อนเราเท่านั้นนะครับผม
เอากรรม
ทำไมล่ะครับ
มันมันก็เข้ามาไม่ได้ดีครับ
เอาคุณคุณเชิญไม่ได้เหรอ
มาแล้วแล้ว
มาแล้วมาแล้วใครวะ
เขาก็เขาก็ติดตามมาได้ไม่ใช่เหรอ
เออนะ
เอออย่า
คุณเออใครวะค่ะ อ่าแคลิฟ
แคลิฟอร์เนีย
ตัวเป็น เอ็กซ์วาย
ว่าเนี่ย เอาแคลิฟอร์เนียดีกว่า
โอ้โหทำไมมันนานจังวะ
โอ้โหเขาเกิดหนึ่ง
เขาเกิดปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าห้า
หนึ่งเก้าเก้าห้านะครับผมโอ้โห
ดูดูดูจากการโหลด โหลดเขาก็รู้ว่าเป็นยังไง
เขามาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับผม
ดูดิดูการโหลดของเขากัน
เขา เขาเป็นยุคโบราณนะฮะ
การโหลดเขาช่างเอ่อดีมาก
อ่า ใช่แล้วครับผมการโหลดของเขาช่างทรมานเสียจริงนะครับผม
ดูเหมือนจะ
อืมอืม
จะเร็วแต่ก็ไม่เร็ว
มันก็
ก็นานไปนะ
จะพูดว่า เออถ้าขอถ้า อะไรอ่ะ ถ้ามันเสียเวลาคลิปก็ขอไปนะครับผมผมจะไม่ตัดนะ ให้ญาติถ่ายไปเลยนี่แหละ แต่ถ้าตอนเอาทองผมตัดแน่นอนแม่งนานขี้เกียจรอ
เออเดี๋ยว อ๋ออ๋อเดี๋ยวโอดิวแล้วอ๋อ
โอ้เสียง
ยืนเลยฮะผมยืนเลยฮะบอกให้ไปยืนสิครับ
ครับครับ
เสียงคุณน็อตในกล้องยังเลยนะ
อ๋ออ๋อยืนยืนตรงหน้าประตู
ไปยืนนี่ครับไปยืน
ตอนนี้นะฮะเราจะเริ่มทำการทำสูตรนะครับผม
เฮ้ยแน่นชุด แน่นชุด
แน่นชุดครับแน่นชุดแน่นชุดอองจะโดนยิงแล้วครับผม
ชุดมาพี่ เฮ้ย ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
อองลง ติดแล้วเหรอ ติดแล้วใช่ไหมเนาะ
ตีแล้วตีแล้ว ช่วยอ๋องก่อนช่วยอ๋องก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โลก่อนพี่โล
กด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 
อองอองอองคือตัวนำโชคนะครับผม
เขาเขาชื่ออ๋องนะชื่ออ๋อง
ไข่ออก
นั่นแหละครับ เราต้องควักน้อยนัดไปใช้นะครับผมเขาต้องควักน้อยนัดไป
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว เอ้ย
กำลัง
ใช้
เดี๋ยว
ไปกำลังไปโอดิว
ตบ
นะฮะงั้นระหว่างนี้ผมขอตัดคลิปก่อนนะครับผมเจอกันตอนเอาทองนะครับ
ตบตบ ตบ ตบ
ทีนี้แม่งใส่รหัสผิดนะฮะเราก็จะยืนไกลนะครับผม อ่า
อยู่ห่างๆผมไว้เดี๋ยวเดี๋ยวนั่น
เราก็จะไปยืนอยู่
อ่าต่อกันเลยเนาะ
นะครับผมเราก็จะไปยืนฮะ ตอนนี้มันก็หนักอยู่นะฮะมีคนฆ่าตัวประกันไปสองคนนะ
เออใช่เป็นไอเกียนตัวหนึ่ง
เฮ้ยกดผิดเราเล่น
โอ้ยไอเกียนไอ้น็อตเดี๋ยวมึงจะโดนตบสักทีหนึ่ง
ใช่ครับเราจะตบมาสักทีหนึ่งนะความยุติธรรม
เฮ้ยกดผิดว่ะไอ้ทองเฉยเลย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูละหมั่น
เราเล่น
นี่นะ
ไส้
ไปไปเก็บทองเออ
ผม
กูละหมั่นไส้
ไอ้อ๋องอ๋องช่วยอ๋องจัดการเอง
ไอ้เฟิร์สไปดิไปไปข้างหน้าไป
เย่ทองทอง ทองในที่สุด ทองที่เรากันมานานนะครับผม
โอ้เย่
โอ้เย่ นี่นะฮะ
เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ได้เก็บทองอีกแล้ว
นี่แหละที่เราที่เราใฝ่ฝันนะครับ
เอา
ทองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผม โอ้ยดูเวลครับเวลฉูดนะถ้าคุณเวลน้อยนะโอ้โหแป๊บเดียวขึ้น
เออ เวลแบบอือหือแบบขนขนตูดลุกอะ
ขนตูดยังไม่พร้อมมันยังกระจิบจิบอยู่
อ๋อเหรอ เย่ได้ร้อยนัดแล้ว
อ่านะฮะตอนนี้ อืมสุดยอดครับสุดยอดโอ้โหรู้สึกว่า ลูกซองเราจะอัปเกรดนะโอ้โหสุดยอดเลย ลูกซองเราจะติดดอทหรือเปล่าวะ เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดอื้อหือทอง ที่กูอยากรู้คือมึงเอาไปยังไงวะมึงขนขนาดนี้แล้วมึงไม่หนักมั้งเหรอเนี่ย
โธ่มันเป็นแค่เกมเฟิร์สไปซีเรียล
พักพักหนึ่งอย่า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 เอาอะไรมากแค่พักหนึ่ง
อ้าวสบายว่ะ
เสียดายที่เมาส์ข้างนอกออกมาอยู่ข้างในเกม
อืม จิงกาเบลจิงกาเบลจิงกาอ่อนนะเบล
เอ๊ะกูได้
เยี่ยม เยี่ยมหมดแล้วโหเจริญแล้วพี่น้อง
เย่เอาของขวัญคริสต์มาสมาด้วย เย่ เย่เพิ่มอีกแล้ว
ไปเร็วไปเร็วหนีแล้วผม ถึงเวลาโกยทโยมแล้วนะเราจะไม่อยู่ที่นี่นะ
ออกไปเลยออกไปเลยไปเลย
เราจะไม่อยู่แล้วครับ ใครขวางกูยิงแหลก โอ้ตอนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แอคซอลด้วยเรารีบสบายแล้วตอนนี้ รีบไปเปิดหนีไป
ตอนนี้ครับผม
หนีไปเบย
นายเลสไลเตอร์มาก่อนครับ
อ้าวทำไมมันไปทำก่อนกูวะ
และที่สองคือ จี พี เอ็ก ครับผม <laughs>
และที่สามก็คือนี่ฮะโหเฟิร์สบัตเลยนะเฟิร์สบัตคนเดิมเจ้าเก่านะผม
โธ่
วิ่งครับวิ่ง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 
อ้าวอ้าว
อ่าเป็นไงฮะตอนนี้เฟิร์สบัตที่สองนะครับโอ้ไอพีเพครับอยู่ข้างหลังนะโอ้ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว กรรมการยิงแป๊บยิงยัดไปหนึ่งลูก
อ่าตอนนี้ผมหนีแล้วผมกูจะแซงไปที่หนึ่งแล้วกูไม่ทันเนี่ยไอ้เคียนี่มันเร็วกว่านะครับผมผมไม่รู้ ผมได้ที่แค่ ผมได้แค่ที่สองนะครับผมโอ้โห
โอ้เรื่องหนีนี่เริ่มถนัดหนีนี่เริ่มถนัดเรื่องนี้เริ่มถนัด
ผมกำลังมาแล้วผมกำลังมาแล้ว โอ้ตอนนี้ผมยังเฮ้ยบูดาเซอร์บูดาเซอร์ใช่เออเออตอนนี้ผมไม่สนนะผมเออเนอร์ผมได้ที่สองนะมึงนะ
เฮ้ยเราทิ้งของขวัญไว้ให้
เย้
เฮ้ยออกยังได้
เย้
อ้าวอ๋องทำอะไรอยู่ตรงนู้นเนี่ยบอก
เออก็
ช่วยแป๊บ
ก็เออนั่นแหละเอออยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋องกันยา อ๋องจ๋า
โอ้โห
เร็วเข้าเร็วข้ายิงมันอยู่อ๋องข้ายิงมันอยู่
ทำไมได้ มึงยิงใครมึงยิงเปล่าๆเลยโอ้โหเอียน
ยิงจะฉากจะฉากอ๋องเร็วเข้าอ๋อง
เออ
อ๋องเราจะไม่ไหวแล้ว
ชาวล็อกเว้ย
อ่านะ
มีตัวประกันเป็นหกคน
งั้นก็ขอจบคลิปนี้
ไหนไหน
เพียงเท่านี้นะครับผมโอ้โหรอดนะฮะโอ้โหตานี้ ยอดเลยถึงจะมีตัวประกันมั่งแต่ก็ได้ตังค์นะฮะปลอดภัยฮะไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้า โอ้
สวัสดีครับ